Test test สวัสดีครับผม Kim Sniper เอ่อ นี่ก็กลับถึงห้องโดยสวัสดิภาพนะ อ่า เข้าประเด็นเลย กระเทยหัวควายตึกตึกสี่ตึกสี่ <laughs> สี่ ค่าหัวมันสองแสนนะอ่าสั้นๆ <laughs> หัวมันสองแสน ผมจะเพิ่มให้เพิ่มให้เออจนผมไม่มีปัญญาจ่าย <laughs> เออเพิ่มทีละแสนโอเค เออ ตามนั้นแหละ ผมพอจะรู้แล้วว่ามันทำงานที่ไหนพอจะรู้แล้ว <laughs> เดี๋ยวสุดจริงๆเดี๋ยวไปคุย ไปคุยกับนายมันเออ เออ ไม่อยากไอ้ ดัก รอกระทืบมัน ตรงหน้าประตูคีย์การ์ดหรอก <laughs> เออ มัน ไม่ใช่เด็กนะเนาะ <laughs> แต่มันอยู่ประเทศไทยไงแต่ถ้าอยู่แบบเออ พม่าอยู่เขมรอยู่อะไร ผมก็คงยิงทิ้งอะไร <laughs> ไม่ได้มีค่าอะไรหรอกเออ คน ไม่ได้ดูถูกหรอกเพราะว่าผมมีญาติพี่น้องที่ เป็นแบบเพศที่สามที่สี่ที่อะไรอยู่ มันอยู่ที่คนเออไม่อยู่ที่เพศอยู่ที่คน คนสันดาน สันดานมัน ไม่ดีเออไม่ดี นะสมัยก่อนเรายางสองเส้นนะเนาะอ่ายางสองเส้นในป่ายางสวนอ้อยสวนอะไร สวนกลางทุ่งกลางทางอ่ะเออ กระดูกก็ไม่เหลือหรอกเออ ที่เอาแบบ วิธีทหารก็นั่นแหละลงอ่าวไทย เอ่ออาหารปลาตามนั้นแหละ เหมือนโหดร้ายนะแต่ว่า ไม่มันไม่ได้สำนึกไงแบบดูทรงแล้วแบบมันความคิดมันวิปริตผิดเพี้ยน <laughs> เออ ไม่ ยังไงล่ะภาษาบ้านเอาใครก็ได้เอามันไปไกลๆตีนผมดิ <laughs> เออถ้าเอาได้ผมผมให้ห้าแสนเลยอ่ะ เออ เอออันนี้สุดๆแล้วเลยสุดๆแล้วนะเออ สุดๆละ ให้มัน มัน รอมันไปแจ้งความเลย จะไปเจอมันอยู่สอนอเลยว่าจะให้ทำอะไรให้ให้ดู <laughs> เออ มันไม่รู้มันไปแจ้งไงนะเออ แจ้งเนี่ยไปไป รอหมายศาลอะไร เออ เดี๋ยวดูว่ามันมีปัญญาหรอก <laughs> ไม่มีปัญญาหรอก ไม่มีปัญญากล้าหรอกขี่ขี่ม้าแบบรำคาญเลย รำคาญมันเออ เออ กะ กะดีหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ากะหรี่ไหมแต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยนี่หรอกมันก็ไม่ค่อย พูดไม่ค่อยอะไรเออ ตัวนี้ก็น่าจะนิสัยดีอยู่ ไอ้ฝากถึงผู้หญิงนะไอ้ที่แบบ เชื่อพวกกระทงกระเทยเขาเลยเชื่อมากความคิดมัน บางคนมันวิปริตผิดเพี้ยนมัน สันดานมันไม่ดีเออ ระวังกระเทยพาพา พาซวยเออ พาซวย โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็จะไป
วิธีนี้สกปรกมากแต่ได้ผลอย่างเหลือเชื่อถ้าคุณเป็นคนที่เคร่งศีลธรรมมาก
ไปให้มันแบบก้าวก่าย เออเรื่องปกครองเรื่องอะไรเพราะเห็นหลายเคสละเห็นหลายเคสละ
ก็ฆ่าคนความไปได้เลย แต่ถ้าคุณกล้าพอที่จะอ่านต่อ
อืม
เรื่องราวต่อไปนี้อาจทำให้คุณขนลุกก็ได้
พวกนี้หัวมันมีคิดเลยหรอกคิดเรื่องเดียวหัวควยเออ
เรื่องที่หนึ่ง ที่กลับด้าน ลุงชายได้ทำเลทองแตกแต่ไม่รู้จะทำธุรกิจอะไร
คิดเรื่องหัวควย เออบางคนนะบางคนก็
เขาจึงไปถาม ลุงหลีบอกว่า
คนดีก็ดีก็มีเออ
ให้แขวนป้ายว่าให้เช่าราคาถูก
ตั้งใจมาหากินอะไร
แต่ก็มีคนมาถาม เธอก็ย้อนกลับไปว่าอยากเปิดกิจการอะไรล่ะตรงนี้ทำอะไรก็ไม่ได้นะ
ก็ดูดูชีวิตมัน ดูชีวิตมันนะไม่ยากหรอก
มันมีข้อจำกัดอยู่
บางคนบางตัวก็ติดหนี้ติดสินเลยหายืมตังค์ถั่ว
ลุงจางลองทำตาม ผ่านไปไม่นานคนแห่กันมาสอบถาม
เออ
บางคนอยากเปิดร้านชา
หายืมตังค์เลย
บางคนอยากเปิดร้านอินเทอร์เน็ต แต่สุด
บางคนก็
แล้วก็ทิ้งลูกค้าได้ทุกวัน
อย่าปล่อยมันไปเออทำมัน
เรื่องที่สอง อุปมาหนึ่งชั้น
แย่ก็ปล่อยมันแหละ
ลุงอยากเปิดฟาร์มเลี้ยงไก่อยู่ริมแม่น้ำ
จะ
แต่ไม่มีใครมาซื้อเลย
ยืนให้มันด่าเล่นทุกวันทำไมล่ะใช่ไหม
ยามหน้าประตูเสนอไอเดียว่า ตั้งป้ายว่าเปิดบ่อปลาทดลองตกค่าบริการห้าร้อยบาท
<laughs> เออก็ตอนแรกครับราคาเออ
ถ้าตกไม่ได้แจกไก่ฟรีหนึ่งตัว
เอาหลักฐานเลยเอามาสองแสนแต่ถ้าเอามันไปพ้นจากเอชอาร์ Resident เนี่ย
ลูกค้าแห่กันมา ตกปลาไม่ได้ก็กินปล้ำไก่กลับบ้าน ทุกคนชมลุงบอกว่าเป็นคนมีน้ำใจ
ให้ห้าแสนเลยเอาไปไกลตีน
จากนั้นมาไก่ในฟาร์มขายดีจนแทบไม่ทันนับ
เออ
เรื่องที่สามเบี่ยงเบนความสนใจ ลูกชายไม่ยอมทำการบ้านที่พ่อให้ พ่อเลยพูดว่า
ก็
งั้นให้พ่อทำเองแล้วลูกช่วยตรวจให้หน่อย
ตามมันแหละ
เด็กชายยิ้มกว้างตอบตกลง
<laughs> มีหลายตัวครับมีหลายตัวครับผมขึ้นเลย
จ้ะ จากนั้นก็ตั้งใจตรวจทีละข้อ
ขึ้นค่าหัวไปเรื่อยๆเออ
แถมยังอธิบายคำตอบให้พ่อเข้าใจด้วยซ้ำ แม้จะไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ทุกข้อที่พ่อทำดัน
หลายตัวแต่ว่ามันก็พารู้ตัวเริ่มรู้ตัวนะเริ่มรู้ตัวนะ
เรื่องที่สี่ตั้งแต่ย้อนสอนช่วยชีวิต ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลัง
เออเพราะผมประกาศไปทั่วทั่วราชอาณาจักรไง
อยู่ริมแม่น้ำตั้งใจจะกระโดดฆ่าตัวตาย
เออ เวลาผู้ใหญ่กลัวกลัวผมใช้แบบความรุนแรงใช่อะไร
คุณตาใกล้ๆเดินเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ชายหนุ่มพูดด้วยสีหน้าหมดหวัง
เออ
เธอรักผมมาตั้งหกปี สุดท้ายกลับไปแต่งกับคนรวย ผมไม่เหลือเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่แล้ว
แล้วก็
คุณตาตอบกลับทันทีว่า
ก็
มีชาวบ้านอยู่กับเธอตั้งแต่เด็ก
เดี๋ยวใกล้แหละ
กินด้วยกันนอนด้วยกัน
ไม่อยากพูดหรอก ที่มันเป็นความลับความลับอ่า
แล้วเธอยังคิดฆ่าตัวตายกับผมชาย
เป็นความธุรกิจและส่วนตัวอ่าเป็นความลับบริษัทด้วยก็ไม่อยากพูดเยอะหรอก
จากนั้นก็หัวเราะแล้วเดินกลับบ้านไปอย่างสดใส
เนื้อหาอะไรอย่างอื่นอ่า
เรื่องที่ห้าจิตวิทยากลับด้าน ร้านบุฟเฟ่ต์แห่งหนึ่ง
ประเด็นก็คืออะไรต
มีลูกั้ค้าตักอาหารแล้วเหลือทิ้งเยอะมาก
งรางวัลนำจับพวกชอบก่อกวนพวกชอบ
ทางร้านจึงออกกฎว่าใครกินเหลือจะถูกปรับห้าสิบบาท
ด่าผู้เล่นเออพูดง่ายๆ <laughs> ด่าผู้เล่นอะไร
หากไม่ได้ลูกค้าหายรายได้ตก
เออ
ร้านเลยเปลี่ยนกลยุทธ์
พวก เปรตพวกสุลกายพวกอะไรอ่า
ลดราคาเหลือห้าสิบบาทแต่ถ้ากินไม่เหลือจะได้เงินคืน ห้าสิบบาท
ทั้งหลาย
ลูกค้าแห่กลับมาเต็มร้าน
เออ
แถมทุกคนกินเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่นิดเดียว
ไม่จบเพราะมันไม่จบหรอกอ่ามันต้องเอาจนกว่า
โลกใบนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยแค่เงินหรืออำนาจ
ยังไงล่ะ ตีนตีนเหยียบหน้ามัน
แต่ขับเคลื่อนด้วยคนที่เข้าใจกิจกรรม
นะ <laughs> ต่อให้ตีนเหยียบหน้ามันรู้มันจะรู้สึกหรอ
แต่ เพียงสิ่งเล่มหนึ่ง
มันคิดไม่ได้อ่าคิดไม่ได้
คุณอาจไม่ต้องอ่านก็ได้ แต่ถ้าให้ใครรู้ว่าคุณกำลังอ่าน
ก็คือจนกว่าลงศพลงศพ
นั่นคือหนังสือชื่อว่าจาก
ลงศพจะ มาใส่มันนะมันถึงจะรู้สึก
สู่ชัยชนะ รวมกว่า หนึ่งร้อย
<laughs>
กล่าวจิตวิทยาและ
บางคนมันก็
การรับมือ
วิปริตโรคจิตเราเลยเออแอมไซไนชิดซ้ายเลยบางคนสันดานอะไร
ทั้งในที่ทำงาน
กลับกอกกิ่งมาเองมาเพื่อผลประโยชน์อะไร
สนามธุรกิจ
ความดี จริงทุกวันนี้ศีลธรรมมันเสื่อมแล้วเนาะ
แต่ยังรักษา
มันไม่มีหรอก
สะอาดบริสุทธิ์
ความดีอะไรมีแต่ผลประโยชน์ <laughs> มีแต่ผลประโยชน์
ที่จะทำเข้าใจ
ทั้งนั้นแหละ ก็ตามนั้นแหละ
เพื่อจะไม่ตกเป็นเหยื่อของใคร
ก็
รีบจองชุดของคุณเลย
ใครที่กำลังเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนา หรือศรัทธาในความดีคนที่นับศาสนาอื่นก็เช่นกัน ก็ ความดีมันยังคงอยู่ครับนะถ้าเรายึดมั่นในความดีสังคมก็น่าอยู่ขึ้น กฎหมายก็สำคัญ ในที่บุคคลดีกว่า ผมก็กำลังทำประชาวิจารณ์อยู่ เกี่ยวกับระบบ วัตถุนิยมทุนนิยมการแบ่งชั้นวรรณะเทียม ไม่อยากพูดเยอะนะเดี๋ยวเจอจับใส่รถตู้ <laughs> เออ ก็มีตัวสองตัวแหละเออสันดานที่ชอบไป เทคโอเวอร์ ของของคนอื่นเขานะ เออพวกการตลาดชั่วบางกลุ่มบางกลุ่ม เอ่อยังไงล่ะสั่งจิตวิทยาอุปทานหมู่เพื่อทำยังไงก็ได้ที่จะขายของได้ โฆษณาเชื่อเลยถามว่าผิดกฎหมายมันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่าคุณธรรมจริยธรรมมันไม่มี อ่ามีอาจารย์อาจารย์อาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์ผมเหมือนกันอ่า แต่มาขอชื่อว่าใครอ่าอันนี้ระดับ โอ้โหระดับหัวเรือครับพี่น้องนะแกกล้าพูดหมดเลยบางจงมาจากปตทใครหัวอะไรเลย แกไม่กลัวหรอกเพราะว่าแกก็ แกมีของแกตึงกันแหละเออ พวกพวกมันก็จะฟ้องฟ้องปิดแกปากแกไม่ให้แกวิพากษ์วิจารณ์เลย <laughs> เออก็ประมาณนั้นแหละเขาพูดแค่นี้แหละเออก็คงรู้มั้งถ้าคนแบบอยู่สาย สายนี่เนาะสายเออ ติดตามเลยก็คงจะรู้ รู้ว่าใคร <laughs> เออ พอพูดแค่นี้แหละเนี่ย เอากระเทยไปไกลๆผมดี <laughs> รำคาญเหี้ย เออ ไอ้พวกกิ๊กก๊อกพวกวินพวกอะไรหัวขดมันเออกลัวกลัวตายดิ <laughs> เออกลัวตายเห็นอะไรผิดแปลกแม่งหูไวต้องมาแล้วเว้ยอ่า เห็นไหมผมเรียกแก๊ปเรียกโบมารับนี่ หูตังเรียกอีแก๊งอีวันเลย <laughs> กลัวดิไม่กลัวยังไง กลัวเอ้ยแม่งล้วงอะไรมาเออ เออ เริ่มมันมันมันเริ่มกลัวตายเลย <laughs> เออนั่นก็ได้นะเงียบกิ๊บเลยเออเงียบกิ๊บเลย ผม เดินไปกระซิบข้างหูมันเออ บอก ถ้าอยู่ชายแดนเนี่ยจับน้ำกรดเผาปากมันเลยเออ ไม่รู้เริ่มกลัวนะเริ่มกลัวนะเขาร้องเงี้ยเงี้ยเอออีอีเนี่ยมันโรคจิตผมจะบอก <laughs> อีนี่โรคจิตเออ เออมันโรคจิตโรคจิตแบบมันไม่รู้สึกหรอกไม่รู้สึกอะไรเออ ก็อยากให้มันตายง่ายๆเออให้มันร้องแบบ ร้อง ครวญครางแล้วเล่นเออ เหมือนโรคจิตเนาะเออ กว่าถือไปจุดได้ผมก็โดนโดนมาเยอะโดนแม่งลงแปดทีเลยสัตว์ <laughs> เขากว่ารู้มาแล้วแหละเออแม่อะไรเขาก็เล่าหมดแหละผมก็ไม่อยากเล่าบอกแกเยอะแต่ก็รู้มันแหละ ตอนพี่น้องอาเลยผมก็มีสิทธิ์ต้องชอบทำนะปกป้องตัวเองเออผมก็ไม่ได้ทำอะไรเกินเลยหรอก ตามกฎหมายตามเลย อืม เขาก็ตอนนี้สังคมก็ให้ความสนใจ
เกิดอะไรขึ้น
เรื่องนี้อยู่เรื่องนี้อยู่พอสมควรพอสมควร
โลกอิสลามเริ่มเคลื่อนไหวแล้วครับ หลังการประชุมฉุกเฉินโดฮา
เขาก็
เจ้าชายเอ็ม
ขอบคุณแล้วกันขอบคุณน้องๆผู้ใหญ่หลายคนที่เออช่วยกัน
บีเอส แห่งซาอุดิอาระเบียออกมาเรียกร้องให้ทำการแก้แค้นอิสราเอล
แก้ข่าวอะไรช่วยเหลือผมทางอ้อมไม่ว่าลับหลังอะไรเออ
ครั้งนี้ไม่ใช่แค่คำประณามแล้วแต่เป็นการเคลื่อนไหวค้รั้งใหญ่ที่อาจเปลี่ยนแผนที่ภูมิรัฐศาสตร์ตะวันออกกลาง
ถามีโอกาสตอบแทนตอบแทนหรือว่า ช่วยเหลือสังคมได้ผมก็
คลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง
จะช่วยเต็มที่ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ
เพราะว่าผมชอบ
News Vista ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลกเพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน
งานกุศลและงานกุศลอยู่แล้วอ่าผมก็ ช่วยเหลือ หลายคนอยู่นะ ที่ผ่านมาอ่าไม่ว่าต่อหน้ารับหลัง
อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ของภูมิรัฐศาสตร์โลก
เออ แต่ผมแบบสไตล์แบบแบ็คแมนเนี่ย <laughs> ไม่ชอบออกหน้าอะไรหรอก เออ ก็ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยว
เมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนได้เกิดขึ้นจริงครับ
มันจะเป็นอุปสรรคเวลาช่วยคนจะเลยมันจะมี กลุ่มคนชั่วเนาะเดี๋ยวมันหมั่นไส้มันเลย
อิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าไปในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์
ขนาดมันยังไม่รู้นะเออ มันยังพาลุมผมเลย
โดยเป้าหมายคือผู้นำฮามาสที่อยู่ในประชุมหารือข้อเสนอสันติภาพจากสหรัฐ
เออ ก็โอเคเอาพูดเรื่องนี้แหละ สุดท้าย
ครั้งนี้ฆ่าคน หกคนรวมถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของกาตาร์ด้วย
เอามันไปไกลๆตีนผมเลย <laughs>
สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ร้ายแรงก็คือกาตาร์เป็นประเทศที่มีฐานทัพอเมริกันใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลาง
ก็ ไม่รู้มันทำงานบริษัทไหนนะก็ น่าจะรู้แหละฝากถึง เอคนว่าจ้างเจ้าของบริษัทที่มันทำงานอยู่นะ
และเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐ การที่อิสราเอลโจมตีเข้าไปโดยไม่แจ้งสหรัฐล่วงหน้าถือเป็นการท้าทายอำนาจอเมริกาโดยตรง
เออ อบรมสั่งสอนมันหน่อย ถ้าถ้าคุณเห็นคลิปนี้นะ เออ สันดานไม่ดีสันดานมัน
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาที่ตามมาครับ
เออดูดูผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะมันทำงานไม่เรื่องหรอกดูทรงแล้ว
ภายใน หกวันกาตาร์สามารถเรียกประชุมฉุกเฉินของผู้นำอาหรับและมุสลิมได้
ช่วย ซกมกสกปรก
เกือบหกสิบ ประเทศมาร่วมประชุมที่โดฮา
<laughs> นินทาเอาเปรียบขี้ค้าน
ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เห็นการรวมตัวขนาดนี้
อ่ะ <laughs> ผมว่าครบชุดนะดูดูจากทรงแล้วนี่
ที่น่าสนใจมากคือบทบาทของเจ้าชายมกุฎราชกุมารมูฮัมเหม็ดบินซาลมานหรือเอ็มบีเอสแห่งซาอุดิอาระเบีย
เออในหัวมีเรื่องควย <laughs> อันนี้ไม่ได้ดูถูกไปตามนะเออลักษณะมันเป็นอย่างนี้จริง
ซึ่งออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่า
ผมก็ผ่านคนมา หลายรูปแบบลูกน้องก็
เราจะยืนเคียงข้างกาตาร์ในทุกมาตรการที่พวกเขาเลือกใช้
สิบยี่สิบสามคน ร้อยกว่าคนเออ
โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ
มาเนี่ยละ เออ
และเราจะทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดให้
โอเค ก็บ๊ายบาย
คำว่าไม่มีข้อจำกัดใดๆนี่แหละครับ
พูดเยอะ
ที่ทำให้สหรัฐและอิสราเอลต้องกังวล
<laughs> อ่ารับประทานอาหารครับ